สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นคิวของทีมชาติแล้วนะครับ ก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็จะเตะกันหมดเลยนะ ทั้ง อเมริกาใต้ยุโรปเอเชียอะไรครับไทยก็เตะนะครับ จะเจอ จีนแล้วก็สิงคโปร์นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีดราม่าเกี่ยวกับทีมชาติไทยเยอะหน่อยว่าแบบธีรศิลป์เนี่ยสมควรที่จะติดทีมชาติชุดนี้ไหมไหนว่าเจ็บไม่ใช่เหรอแล้วทำไมยังเอาติดอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีภาพออกมาว่าธีรศิลป์ก็ กำลังฝึกฝึกซ้อมกำลังแบบ recover ร่างกายตัวเองกลับมา วันนี้ก็เลยจะพามาดูครับว่าเส้นทางอาชีพของธีรศิลป์เนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับ ทั้งในสโมสรและในนามทีมชาตินะแล้วก็ ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับว่า ธีรศิลป์เนี่ย สมควรจะติดทีมชาติไทยชุดบอลโลกชุดนี้หรือเปล่านะครับ ธีรศิลป์เนี่ยเกิดวันที่ หก มิถุนายนสามหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อายุ สามสิบห้า แล้ว เป็นคนจังหวัดกรุงเทพนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เริ่มอาชีพเนี่ยตอนอายุ สิบเจ็ด กับสโมสร Air Force Central นะครับ ลงไป หก นัด ยิง สาม ประตู สำหรับเด็กอายุ สิบเจ็ด เนี่ย หก นัด สาม ประตูนี่ ผมว่าไม่ธรรมดานะ ตำแหน่งกองกลางตัวรุก ก่อนจะมาเป็นกองหน้าก็เป็นกองกลางตัวรุกมาก่อน ต่อมาในปี สองพันห้า เนี่ยก็เริ่มอาชีพค้าแข้งเป็นครั้งแรกนะครับ ที่แบบว่าเป็นจริงๆจังๆอ่ะไม่ใช่แบบเป็นดาวรุ่งแล้วก็คือมาเล่นกับราชประชา ลง สิบแปด นัดยิงไป เก้า ประตูนะครับโอ้เป็นผลงานที่ผมว่าเกินเกินกว่าเด็กอายุ สิบแปด จะทำนะ ในปี สองพันเจ็ด เนี่ยก็ได้เซ็นสัญญากับเมืองทองนะครับ ทั้งฤดูกาลเนี่ยเล่นให้กับเมืองทองไป สิบห้า นัด แต่ยิงไป เจ็ด ประตูนะครับ จ่ายให้เพื่อนด้วยอีก สอง ประตู แต่ตอนนั้นเมืองทองยังอยู่ไทยลีก สอง อยู่เลยนะ สองพันเจ็ด เนี่ยทักษิณก็เข้าไปเทคโอเวอร์แมนซิตี้พอดีนะครับ ดึงนักเตะไทย สาม คนเนี่ยไป ฝึกซ้อมที่แมนซิตี้ด้วยก็เหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการโฆษณาแหละ แล้วก็แบบช่วงนั้นใครได้ไปเล่นในอังกฤษก็จะแบบเฟี้ยวๆหน่อยนะ ก็จะมีธีรศิลป์ สุรีสุขะ แล้วก็เก็บอาวุธสายแววนะครับ สุรีกับเก็บอาวุธเนี่ยเป็นนักเตะชลบุรี แล้วก็ธีรศิลป์เนี่ยเป็นนักเตะเมืองทอง โค้ชของแมนซิตี้ช่วงนั้นก็คือสเวนกอรอนเอริกสันนะครับ ซึ่งดังมากแล้วก็แมนซิตี้ก็ผลงานก้าวกระโดดเลยนะ จากทีมเล็กมาเป็นทีมระดับกลางนะครับ แต่ว่า คือนักเตะไทยอ่ะมันไปอ่ะมันก็เล่นไม่ได้หรอก เพราะว่า work permit มันไม่พอ ก็เลยต้องถูกส่งไปเล่นให้สโมสรพันธมิตรของแมนซิตี้นะครับธีรศิลป์เนี่ยก็ถูกส่งไปที่กราสฮอปเปอร์ซูริก โดยการยืมตัวแล้วก็ลงเล่น ไป หก นัดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยิงประตูนะ ได้ยิงเป็น สอง ประตูแต่ว่าไม่ได้เป็นทางการนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่า ความสามารถของนักเตะไทยอ่ะมันก็ดีไม่พอที่จะเข้าไปแทรกตัวจริงของทีมแมนซิตี้ในช่วงเวลานั้นหรอก แล้วก็ Work Permit เนี่ยก็ไม่พอด้วย การมาเล่นกับกราสฮอปเปอร์ซูริกในช่วงนั้นก็ถือว่าผลงานไม่ได้ดีอะไรนะครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ประเทศไทยเหมือนเดิม ปี สองพันเก้า เนี่ยก็มาเล่นกับทีมราชประชาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กลับมาจากแมนซิตี้นะ ก็มาเล่นราชประชาช่วงสั้นๆนะครับ ลงไป สิบ แมตช์ยิงไป หก ประตู ผลงานของธีรศิลป์ก็ยังถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็ช่วง สองพันเก้า เนี่ยหลังจากที่อยู่ราชประชาได้แป๊บหนึ่งเนี่ย ก็มากลับมาอยู่เมืองทองอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าอยู่ยาวนะตอนนี้จาก สองพันเก้า จน จนถึง สองพันยี่สิบ เลยนะ ลงสนามให้เมืองทองไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก แมตช์นะครับ ยิงไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประตูอ่ะโคตรสุดอ่ะ คือเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้เยอะมากเลยนะ ก็มีช่วงระหว่างนั้นนะครับ ช่วงที่อยู่เมืองทองเนี่ยฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยอเมเรียทีมจากลิก้าสเปน ยืมตัวไปใช้งาน ก็ไม่สามารถแทรกเข้าไปในชุดใหญ่ของอเมเรียได้ น่าจะได้ลงแมตช์ทางการเนี่ยในฐานะตัวสำรองแมตช์สองแมตช์นี่แหละเท่าที่ผมจำได้นะ แต่ก็ไม่สามารถยิงประตูคู่ต่อสู้ได้ กลับมาอยู่เมืองทองต่อในปี สองพันสิบแปด ซานเฟสฮิโรชิมะนะครับ ก็ยืมธีรศิลป์ไปใช้งาน หนึ่งฤดูกาลเต็มนะ ลงสนาม สามสิบสอง เกม ยิงไป หก ประตู ผลงานถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับนักเตะไทยที่เป็นผู้บุกเบิกเจลีก แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ ย้ายไปอยู่ชิมิสุเอสเพานะครับหนึ่งฤดูกาลเต็มเหมือนกันนะ ลงสนามให้ชิมิสุไป ยี่สิบสี่ นัด ยิงไป สาม ประตู ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ก็ชิมิสุก็ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อนะครับ สุดท้ายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็มาอยู่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ลงสนามให้ บี จี ไปแล้ว สี่สิบเก้า นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูนะ ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ย โดยรวมของผลงานธีรศิลป์เนี่ย ค่อนข้างดีกว่านักเตะไทยในยุคนั้นด้วยกัน อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยในนามสโมสรนะครับ ลงเล่นทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบสี่ เกม ยิงไป สองร้อยสามสิบเอ็ด ประตู ในนามทีมชาติ ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกม ยิงไป หกสิบสี่ ประตู ค่าเฉลี่ยในนามสโมสรเนี่ย หนึ่งแมตช์ธีรศิลป์จะยิงทั้งหมด สองจุดสามเก้า ประตูนะ ส่วนในนามทีมชาติเนี่ยหนึ่งแมตช์ธีรศิลป์จะยิง สองจุดสามศูนย์ ประตูนะ ก็ถือเป็นค่าเฉลี่ยที่เวอร์วังอลังการพอสมควรเลยนะ ถ้าว่ากันว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องเอาติดนะ ด้วยประสบการณ์ผมว่าพึ่งพาได้ แต่แค่ด้วยความที่อายุมัน สามสิบห้า แล้วเนี่ย มันช้าลงไปแล้ว จะให้มันมายืนตลอดทั้งเกมเป็นตัวหลักเนี่ย ผมว่าก็ให้น้องๆดีกว่า ธีรศิลป์ลงสักช่วง สิบ นาที ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย ผมว่าใช้ประโยชน์ได้ในช่วงท้ายเกมเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ work แล้วก็เป็นเกียรติประวัติแก่ตัวนักเตะเองด้วย ซึ่งนักเตะเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะเล่นทีมชาติ ที่จะยิงประตู อย่างกระหายที่จะเล่นอยู่ครับ ส่วนเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์กันได้นะครับผม